สวัสดีครับ วันนี้ผม วันนี้จะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าทำกับผมมา ประมาณปีกว่าครับ นี่ ผมก็หาไม่พบครับว่าผมทำอะไรไป แต่ที่มาตอนนี้ก็คือพื้นพื้นมันเปิด กรอบกาวเสื่อมนะครับ และผมก็ย้อนไปดูว่าผมซ่อมอะไรไปคู่นี้ มองแทบจะไม่ออกครับ ดูครับว่าผมซ่อมอะไรไป แต่กลับมาอีกรอบคือพื้นเปิด ก็ต้องการจะเย็บนะครับ และและและที่ผมได้ซ่อมไปก็คืออ ทำปุ่มนะครับทำปุ่มไปหนึ่งปุ่มก็ประมาณปีกว่าแล้วครับคู่นี้ครับ มองแทบไม่ออกนะครับ ว่าผมทำปุ่มไปครับนี่ครับ ข้างนี้ครับ ก็ ระยะเวลาหนึ่งปีครับ ปุ่มก็ยัง เต็มครับ ถือว่าสภาพดีเลยครับ มองมองไม่ออกเลยนะครับ ดูครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่การใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ซ่อมปุ่มอัดกาวเย็บรอบ เปลี่ยนพื้น รองเท้าสอบถามได้นะครับ ซ่อมสตั๊ดบังดอน ร้านซ่อมรองเท้าออนไลน์โอเคเย็บพุ่มนะครับ ร้านซ่อมรองเท้าออนไลน์โอเคเย็บพุ่ม ขอบคุณครับ